เก็บไว้บ้างพอ
ได้ ตามเครื่องได้เลยนะครับ นี่ปั๊มไหน ปั๊มก่อน ไอ้ไอ้เนี่ยเครื่องเนี่ยเครื่องเครื่องวิ่งย่อย
ตอนแต่มันลงเลย นี่แอร์เปิดแล้วใช่ปะ
โอเคครับ พอได้แล้วช่างเบนเนาะ
อันนี้ดีครับ อันนี้ไฟดี
โอเคครับ ดีแล้วต่อปลั๊กไฟสักครู่นะครับ มันจบเป็นไงน้องเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย เรียบร้อย
อันนี้เป็นสูตรที่ร้าน สิบแปดกรัม ขอยัง เมื่อกี้ สองทางไหลได้สองออนถูกไหมที่ที่ที่เราทำแต่อันนี้จะเป็นแบบนี้ ผมตั้งลงมาดูนะฮะ ขอขอช่วยกัน อันเนี้ย สองทางไหล จะรวมกันแค่ออนเดียว
นี่หนูเทหนูหนูล้างเลยหนู
เมื่อกี้เมื่อกี้สองออนถูกไหม
ไอ้แบบ ไอแอนเข้าไปอยู่เขามาล้างเลย นี่เททิ้ง แล้วลองใหม่ มีแก้วใบเดียวใช่ป่ะ สองค่ะ เราซื้อที่น้องการซื้อมาใช่ไหม ทิชชู่แอนทิชชู่แล้วทิชชู่พี่ในห้องก่อน ไอ้ ไอ้ตรงนั้น
อ่าสามสิบผมตัดจบนะ ชึบหลังจากนั้น จะทำเหมือนกันนมเท่าเดิมแต่ช็อตใหม่ ช็อตแบบสูตรที่ร้านผม
เนี่ย
เดี๋ยวนี้
อีกไป
ดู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 
หาตัวช่วย
ดูดูผม steam นมนะ
หาตัวช่วยแล้ว
ช้าๆนะ เนี่ยเปิด ได้ยินเสียงไหม
ฟังเสียง
อ่า ได้เสียงนี้ก็แค่นั้นรอให้มือขวาอุ่นอุ่นมือแล้วก็ปิดแค่นั้นเอง
อุ่น อืม
แต่เมื่อกี้เราเราร้อนร้อนจีเลยถูกไหม
เธอเวลาเธอจับ pitcher มือเธอต้องจับได้อุ่นระดับเนี่ยมันร้อนจี
อืม เนี่ยเนี่ยไม่มีฟองเห็นไหม เอามือขวามาแช่ทุกคนมือขวา
อ่า
คนไหวไหม คนไหวนะเอาระดับนี้เอาระดับนี้
ให้ระดับนี้ อืม
อ่า ปึ๊บสมมติ เราจะเล่นเทลาเต้อาร์หรืออะไรก็ตามแต่เราจะวนนมยิ่ง mix นมให้เข้ากันดีอ่ะทำให้รสชาติดีด้วยนะและเทนมง่าย เสร็จแล้วจะเล่นลายหัวใจเนี่ยกดปากต่ำเทลงไป
ที่นี่การอาจจะต้องทำลาเต้อาร์ตให้ได้
ยกแล้วก็ปาด
เพราะว่า
อ่ะชิมดู
บางแสนนั่นเป็นดินแดนของ
ให้พี่ให้พี่เขาชิมดู
ของกาแฟ
เอางี้พี่
เราต้องให้ดีกว่าอยุธยานะเธอ
พี่ เอาแบบจริงจังมีเวลาไม่ต้องรีบไหม
ไม่รีบ
ผมผมเก็บคอร์สให้พี่เลย
วันนี้เลย
ไปเรียนที่เมเจอร์ผม ไปไล่ทิ้งไปก่อนที่ผมไล่เมื่อกี้นะตอนนั้นรู้สึกว่าน้องอยู่เนาะที่ไล่ทิ้งประมาณยี่สิบกว่าวิไล่ไปก่อนเลยไม่เป็นไรนะครับไล่ทิ้งไปเลยแต่ถ้าไล่ทิ้งแล้วครั้งต่อไปก็ไล่แค่นี้ โอเค อ่ะดูนะเอาตัวอย่างหนึ่งคนครับมาถนัดซ้ายขวา ถนัดขวาโอเคจับ
ใช่ใช่ แต่ก็ไม่
จุ่มนมลงไปให้ถึงมิดมิดหัว steam พอ มือขวาแตะตูดเย็นไหม อ่ะคราวนี้เอามือขวาเอื้อมมาเปิด พร้อมกับหมุนซ้ายหมุนซ้าย เปิดเลย
ส่งเลย
อีก แล้วอีกเปิดแรงกว่านี้เปิดแรงกว่านี้อ่ะพอมือขวาแตะ เลื่อนลงมา อ่ะร้อนแล้วปิดครับ โอเค แรงไหม เร็วนะ
steam นั่นแหละ
ถ้า pitcher เล็กอ่ะถ้า pitcher เล็กอ่ะมันจะร้อนเร็วแบบนี้
อันนี้มันเล็กไปไงแล้วพี่คิดว่าพี่สั่งอันกลางนะ
ใช่ ดูนะ
พี่ว่าพี่สั่งสอง
เชื่อไหมว่าเขาได้นมลาเต้แบบงงๆอ่าอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
เขาไม่เข้าใจว่า เวลามันร้อนไปแล้วนม
เราจะ mix นมไปอย่างนี้ก่อนชิด
เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่เนาะกัน เดี๋ยวพอนั่นกันดูก่อน
ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็จะจิบลงไป มาดูว่าลายขึ้นไหมอ่ะอันเนี้ยไม่เป็นไร อันเนี้ยไม่มีลายและร้อนมากด้วย ยกแล้วปาดอันนี้ไม่เป็นไรไม่มีลาย
เวลา steam นมแค่จับตรง pitcher อุ่นๆที่เราจับได้
pitcher มัน
ทีนี้มัน
เล็กไป
ใช่เด็กมันไม่ถนัด
ไม่ถนัดแน่นอนครับแต่ชิมได้นะที่ชิมได้ตอนนั้น
อืม
นมจะร้อนนมจะค่อนข้างร้อนแต่ถ้าผมทำอ่ะทำให้ดูได้ จบแค่นั้น
คือไม่ต้องปาดให้เนียนก็ได้
แล้วค่อยมาปาดให้เนียนแต่จังหวะคว่ำกลับเพิ่มนิดนึงคว่ำกลับเสร็จจะเพิ่งเอาขึ้น เขย่าเขย่ามา
ให้มัน
เหมือนไฮโลหน่อยเพื่อให้มันกระจายตัว
อ๋อให้มันกระจายหน่อยไม่ให้ความ
อารมณ์แบบเขย่าลูกไฮโลอ่ะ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 อย่างนั้นอ่ะแล้วเอาขึ้นแล้วมันจะไม่หกเห็นไหมมันจะดีขึ้นอ่ะแล้วก็วางไว้เอามือปาดเลย ทุกครั้งก่อนชงอ่ะใส่เข้าไป เหมือนดาราเลยสองกล้องอ่ะ <laughs> โอเค
เอาแก้ว
ดูนะตั้งหัวขวาหัวซ้าย memory ด้วย เราต้องการเท่าไหร่นะ
หกสิบต่อมือ
หกสิบใช่ไหม ไปเลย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 จะเอาหกสิบสักห้าสิบแปดกดหยุด ดูนะ
ใช่มันจะฉีก
อ่ะให้ชิมเทียบนะพี่นะ เทฟรุตลงมาตรงกลางเลยครับนั่นแหละ ชิมเทียบสองแก้วเหมือนกันไหม
อ๋อแก้ว ไม่ได้
คล้องเข้าไป คล้องเข้าไปอีกคล้องคล้องเข้าไปไม่ใช่อ่านั่นแหละกดเพ ลอง โอเคช่างกลางครับ กะแม่นด้วย โอเคขอเติมอีกนิดนึงเนาะ กดตรงนี้ คล้องก่อนคล้องก่อน ปึ๊ดปึ๊ด นั่นแหละครับใส่เข้าไป อืมเอาอันเนี้ยแค่อยากให้รู้ว่า
แต่ถ้านี้
แต่ถ้าไม่แถมอ่ะกดลงไป กดลงไปแล้วหมุนเลยนั่นแหละหมุนกลับด้วยรอบนึงนั่นแหละจบครับ มันจะช่วยให้กระจายตัวดีขึ้นอีกโอเคและกดอีกรอบหนึ่งเพื่อหมุนครับ นั่นแหละให้เรียบโอเคมีผงปัดตรงนี้หมดเลยพวกเศษต่างๆปัดลงนี่นั่นหยุดครับใส่เข้าไป
สวัสดีค่ะ
โอเคจบอ่ะดูนะแต่ให้ตั้งช็อตใหม่นะผมขอสักเจ็ดสิบมิลลิลิตรเมื่อกี้กาแฟน้อยไปหน่อยนะครับมันไม่เต็มแก้วเนาะ จะตั้งปุ่มทำยังไงก่อนนะ กดดอกจันแช่ไว้จนกว่าไฟจะกระพริบ เมื่อไฟกระพริบแล้วให้ได้ตั้งปุ่มเลยอ่ะกดปุ่มเลยกดเลยตั้ง
เราต้องตั้งค่ะ
ไม่ครับตั้ง เห็นไหมลักษณะของน้ำมันต่างกันไหม
อ๋อมันจะหยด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 
จากเมื่อกี้ที่มันไหลโฟถูกไหม เขาเพิ่มไปกรัมกว่า จากสิบแปดกรัมเป็นเท่าไหร่นะสิบเก้าจุดหกกรัมเนี่ย ไอ้ที่เรากะกันไง
เพิ่ม
ใช่ใช่ อ่ะกดหยุดครับ ดูเลยอ่ะไม่เป็นไรเสร็จแล้วตรงนี้ไม่ได้โอเคอ่ะลองปรุงดูจบ นั่นแหละครับ เอาขึ้นมาไม่หกใช่ไหมอ่ะมา ปึ๊บเอามือเกี่ยเอามือตะล่อมให้กระจายตัวให้ทั่วนั่นแหละอย่าให้พยายามอย่าให้หกนะยิ่งหกกาแฟยิ่งหายนะ เนี่ยดูนะวิธีการเกลี่ยผมนะดูนะ กระพริบ เมื่อไฟกระพริบแล้วให้เลือกตั้งที่ปุ่มเดิมอ่ะกดปุ่มนี้ปุ่มเดิมกดเลยปัก
เราต้องตั้งทุกครั้งไหมคะ
ไม่ครับตั้งครั้งเดียวพอ แต่ผมจะเอาให้จบเจ็ดสิบมิลลิลิตร เห็นไหมลักษณะของน้ำมันต่างกันไหม
อ๋อมันจะหยดหยดหยด
จากเมื่อกี้ที่มันไหลโฟถูกไหม เขาเพิ่มไปกรัมกว่า จากสิบแปดกรัมมาเป็นเท่าไหร่นะสิบเก้าจุดหกกรัมเนี่ย ไอ้ที่เรากัดกันไง ไอ้เครื่องเก่าอ่ะนั่นแหละมันจะไม่นิ่งเหมือนประมาณนี้อันนี้จะคุมคุณภาพให้นิ่งกว่า
เข้มขมอะ
เข้มขมไม่ได้เข้มแบบกลมกล่อมใช่ไหม
แต่ว่ากำลังดีแล้ว
โอเค
รสมันกำลังดี คือ
เข้มขมนี่คือชอบ
ชอบ
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวให้ คนตัดสินใจชิม
มีอีกแก้ว แก้วหนึ่ง แก้วแบบนี้ได้
อ่าระหว่างนี้มารอมาดูวิธีการ ครีมคาสปาสาขาสองนะครับที่บางแสนชลบุรี ใหญ่มาก
ยากไหม แรกๆก็อาจจะยากหน่อยทำไปเรื่อยๆมันจะแบบ จับจังหวะได้ครับเสร็จปุ๊บนะครับก็ปิดเครื่องได้เลย เครื่องนี้นะ ใช่ครับปิดเครื่องนะครับสมมติปิดอย่างนี้ นะครับแล้วอย่าลืมไล่อากาศออกให้หมด อากาศพวกนี้ไล่ออกให้หมด ไล่ ไล่ออกให้หมดจนกว่ามันจะเงียบไป ถ้าปิดนะ นะครับส่วนเครื่องเครื่องชงกาแฟนะครับก็เครื่องบดกาแฟนะครับก็สามารถนะครับ กั้นลิ้นนะครับยกเมล็ดออกไปเก็บนะครับแล้วถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นจะดีมากมันจะจบเลยจะดูดตามพวกคอพวกนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องนี้ก็ดึงตัวนี้ออกได้นะครับปิดได้ แต่ถ้าไม่มีเครื่องดูดฝุ่นก็กดออกไปให้หมด แบบ
เราอันนี้ไว้ทำอะไร
อันไหนครับ อันนี้มันจะเป็นตั้งได้ไอเนี่ยมันจะตั้งเป็นเวลาใช่ไหมว่าสิบแปด